ข้าจะต้องจัดการอะไรสักอย่าง
ความบังเอิญที่เราได้เจอกัน และวันเวลาพาให้ใกล้กัน มีความจริงอยู่ในใจมากไปกว่านั้น แปลกใจที่มันเกิดโดยไม่รู้ตัว ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ
เมื่อคืน คือคืนวิวาห์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายของเราแท้ๆใช่ไหมจ๊ะที่รัก
อะไร ทำให้ไว้วัน ในแววตาบอกความหมายที่ไม่ต่างกัน อะไรที่มันเกิดขึ้น
เธอจะไม่หนีฉันไปไหนอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใจ
แดเนียล
สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบ
จะให้ไปไหนอีกล่ะคะ
รู้สึกอุ่นใจ
ในเมื่อ
รู้สึกดี
ฉันตามหาหัวใจของฉันพบแล้ว
แสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทา
ไหนละจ๊ะ
งเอาไว้
หัวใจของเธอ
ให้เราได้พบกัน รอคอยวันที่เราจะเปิดใจ และมีวันใด ไม่ต้องสนใจ เพียงตัวเธอจะเริ่มต้น
นี่
เป็นฝ่ายบอกกันบอกความสำคัญ
จะอายอะไรกัน
ที่มีอยู่ในหัวใจ
ไม่มีใครสักคน
สิ่งเดียวที่
มีสิคะ
ไหนจ๊ะ
นี่ไง
อูฐเนี่ยนะ
รู้สึกดีๆกับเธออยู่กันห่างแสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทางเอาไว้ จากวันที่พบเธอ ทุกอย่างมี ความหมายโลกดูเปลี่ยนไป มีแต่สดใส สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ
โอ้ย
เฮ้ย อุ๊ยโดนเหรอคะ อุ๊ยขอโทษ ขอโทษค่ะไหนดูสิ
อ๋อ นี่สงสัยแผลจะลึกด้วยสิเนี่ย
ไหนดูสิคะ อืม ขี้โกง ร้ายกาจมากเลยนะคุณเนี่ย
<laughs>
ไม่โกนให้ละ
ทำไมล่ะ จะไปไหนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ต้องขอบใจความรอบคอบของยามิระเขา เหมือนรู้ใจจริงๆเลยเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมไว้ในกระเป๋าเดินทางหมด เหมือนรู้ว่า อะไรอาจจะเกิดขึ้น
ฉันว่าเป็นความร้ายกาจของคุณเองมากกว่า ที่สั่งให้ยามิระเตรียมมา
เปล่า ไม่ได้สั่งนะจริงๆนี่เป็นความสัตย์
เชื่อยากนะคะ คนที่ชื่อการิมเนี่ย คุณรู้ไหมคะ เมื่อคืนเนี่ยฉันกลัวมากเลย ฉันเพิ่งรู้ว่าที่สุดของความกลัวนั้นมันขนาดไหน
แล้วตอนนี้ หายกลัวยังจ๊ะ
เมื่อคืนน่ะน่ากลัวมากค่ะ แต่ที่เนี่ย สวยที่สุดแล้ว เหมือนสวรรค์ดีๆนั่นเอง
อะไรก็แล้วแต่นะยอดรัก ถ้าเรารู้จักมันดีจริงๆ มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหรอก
ความบังเอิญที่เราได้เจอกัน และวันเวลา พาให้ใกล้กัน มีความจริง อยู่ในใจมากไปกว่านั้น แปลกใจที่มัน เกิดโดยไม่รู้ตัว ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนมีอะไร ทำให้ไว้วัน ใน แววตา บอกความหมายที่ไม่ต่างกัน อะไรที่มัน